อันนี้เป็นครีปเวอร์เด้อค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสมุนไพรนะคะ ในการเฮ็ดให้เลือดสะอาดเด้อค่ะ เดี๋ยวสิเอาไปกินกับข้าวปุ้นเด้อค่ะ สิเอาไปใส่ในซุปเลยแหละ อันนี้เพิ่นเป็นดอกนี่เพิ่นเริ่มแก่เด้อค่ะ ดังนั้นนี่มันก็สิเอาบ่ได้ทั้งต้นนะคะ ทั้งอันนี้มันนะ มันสิส้มๆเด้อค่ะ แต่มีรสส้มๆนะ อันนี้ก็เป็นผักฟันสิงโตเด้อค่ะ เก็บอยู่หลังเฮือนนะพี่น้อง <laughs> เก็บอยู่หลังเฮือน อันนี้ก็สิเป็น Yellow Wood Sorrel นะคะ หรือว่า Sour Grass เด้อค่ะ หญ้าเปรี้ยวหน้าส้ม อันนี้มันสิส้มเด้อค่ะ อันนี้อย่ากินหลายเด้อค่ะ เพราะว่ามันสิมีกรดนะคะ ที่ป้องกันการดูดซึมของแคลเซียมเด้อค่ะ แต่ว่าตัวนี้นี่มันสิมีวิตามินซีสูงเด้อค่ะ มันสิมีหลายชื่อนะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งจะเป็นสีม่วงนะ ดอกมันนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ เป็น Yellow Wood Sorrel นะคะ Sour Grass มันสิส้ม อันนี้ส้ม นี่ อันนี้ก็สิเป็นผักกาดป่าเด้อค่ะ อันนี้สิเป็นแลคตูคาชนิดหนึ่งเด้อค่ะ เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วเด้อค่ะ ตัวนี้นะ นี่หม่องกลางมันสิเป็นกลวงๆ เวลาตัดแล้วมันสิมียางออกมาเป็นสีขาวเด้อค่ะ แล้วก็โดนๆไปยางมันสิเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้อย่ากินหลายเด้อค่ะ แต่ว่ามันกินได้นะ มันสิมี เคยเฮ็ดไปแล้วมันสิขมเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น common vetch เด้อค่ะ common vetch นี่ก็กินได้เด้อค่ะ ดอกมันสิเป็นสีม่วง อันนี้มันสิมีรสชาติคล้ายๆถั่วเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ ใบมันสิเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ใบมันสิเป็นแบบนี้ ดอกมันก็จะเป็นสีม่วงเด้อค่ะ นี่ดอกสีม่วง อันนี้ดอกมันบ่บาน นี่เด้อค่ะ คลีเวอร์เด้อค่ะ มันสิเกาะมือ มันสิเหนียวติดมือเด้อค่ะ มันหมายถึงว่ามันสิเกาะมือนะ มันก็ติดกับแก่นี่เด้อค่ะ ดังนั้นนี่สิบ่กินสดเด้อค่ะ สิเอาลงเข้าไปในซุปเลยเด้อค่ะ ในน้ำยาเลยเด้อค่ะ ผักป่าล้วนๆ มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวปุ้น หิวขนาดเลย <laughs> หิวสุดๆเลยตอนนี้ นี่ ตัวนี้เป็น common vetch common vetch ดอกสีม่วง มันสิคือถั่วเลยค่ะ common vetch นี่สิคือถั่ว อันนี้ก็จะเป็นผักกาดป่า ผักกาดป่ามันก็สิขมน้อยหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นฟันสิงโตเด้อค่ะ ตัวนี้สิขม ฟันสิงโตสิขม ผักกาดป่า ผักกาดป่าก็ขมแต่ขมบ่แฮง Common vetch นี่สิคือผักกระถิน Common vetch สิยอดผักกระถินเลยค่ะนี่ ตัวนี้กะ cleaver นะคะ cleaver นะ สิมีกลิ่นอันหนึ่งเข้ามา อันนี้ส้มคือผักติ้ว Sour gas.